โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมคนเดิมนะ เสียงเดิม วันนี้เนี่ยมาเล่นเกม Minecraft นะ ผมเพิ่งโหลดเกม Minecraft มาครั้งแรกเนี่ย ผมไม่เล่นนานแล้วเอาจริง ตอนตั้งแต่ Minecraft มันช่วงเปิดใหม่อะผมเล่น Minecraft ตั้งแต่อายุตั้งแต่6 ขวบอะตอนนั้นเนี่ยผมโดนรุ่นพี่แกล้งใหญ่มาเลยตอนอายุตอนนั้นน่ะ ก็ไม่อยากนึกถึงความหลังตอนไหน ตอนผมจะเล่นกับเพื่อนในเกม Minecraft อะเขาไม่ให้ผมเล่นเลยแต่ผมก็เลยกลับมาเล่น ซึ่งเกมนี้ไอดีเนี่ยผมเพิ่งมาซื้อครั้งแรกเอ้ยผมหายไปแบบอัดวันนี้หรือเมื่อวานอะ ผมหายไปผมหาวิธีซื้อเกม Minecraft อยู่ แต่ตอนซื้อมาแล้วเนี่ยก็ตอนนั้นงงจนนะครับ ตัวผมซื้อมาเนี่ย อันนี้ผมต้องซื้อต่อเนี่ย ผมต้องปลดล็อกเนี่ย ใครก็ช่วยบอกนะ ผมเล่นออนไลน์ไม่ได้เลย เนี่ยทำไม่ได้ โอเค ผมกดเล่นเลยก่อนนะตามคำพูดแล้วจะสร้างห้องมาเนี่ยไม่เล่นนานผมลืมว่ามันเล่นยังไงวะ อะไรเนี่ย มันสร้างห้องโลกมันกดตรงนี้ตั้งรูปเปล่าวะอันนี้ผมตั้งค่าไม่เป็นนะก็เนี่ยผมก็กดเลยนะอ่านภาษาอังกฤษหรอก แต่ถ้าใครปรับผมตัดภาษาไทยเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ปรับภาษาไทยอ่ะอันนี้ผมมีเหตุผลผมไม่ปรับภาษาไทยเนาะเดี๋ยวเพื่อเข้าตัวเกมเลยก่อนเนาะ โอเคสร้างโลกเสร็จแล้วเกิดมาที่ไหนเนี่ยอันนี้ผมอยู่ตรงไหนตัวเนี่ยโอเคก่อนที่ผมจะตัดไม้ตั้งบ้านด้วยกันนะเอาว่าเริ่มจากการตัดไม้ก่อนนะผมจำได้เล่นยังไงนะจำได้แค่คร่าวๆโอ้ยถ้าเสียงเกมมันดังขอโทษนะ เดี๋ยวผม หาปรับการตั้งค่าเสียงไปหนึ่งนะโอเคเพราะนั้นผมปรับตั้งค่าไม่เจอ ไม่เล่นนานแล้ว เฮ้ยเสียงเกมไหมครับเอ้ยคิดถึง โอเค โอเคขอตั้งบ้านนะเริ่มต้นเราก็ต้องตัดไม้ก่อนนะเดี๋ยว รับของแป๊บฮะอย่างนี้ อย่างนี้นะ โอเค โอ้เสียงเกมดังมากเดี๋ยวผมหาวิธีการตั้งค่าแป๊บนึงโอเค เอาจริงนะผมก็จะพูดแล้วบ่นไปด้วยนะเพราะว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรถ้าผมออกคลิปนี้ไปอะถ้าเห็นแบบ ช่องผมแบบมันไม่เต็มอะไรอะก็ต้องขอโทษนะคือผมปรับให้ภาพมันเล็กลงนะ เพื่อประหยัดพื้นที่เล็กน้อยแล้วก็ นิดนึงอะ ผมก็พยายามฝึกพูดอยู่ครับผมจะพูดมากขึ้นเรื่อยๆนะให้ผมฝึกพูดแบบให้ข้อคุณไม่ให้ลิ้นพันกัน เอ้ยผมตั้งบ้านตรงไหนดีเนี่ยเอาว่าผมหาที่ตั้งก่อนนะโอเคผมโอเคผมขอพูดถึงแป๊บนึงนะ เพราะผมเป็นไงผมซื้อเกม Minecraft ที่มานานแล้วจริงผมไม่ได้เปิดเล่น Minecraft มันตั้งนานแล้วคือซื้อมาเขาไม่ได้เล่นผมอะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ไม่ได้เพราะอะไรหรอก ไม่รู้ไม่อยากกลับไปเล่นมาก่อนเพราะว่าผมไม่อยากเล่นตอนนี้คือเล่นแล้วเนี่ยผมก็เล่นไม่เป็นอยู่ดี เอ้ยอัปเดตพึ่งผมจำได้อยู่แต่ว่าผมดู YouTube อย่างเดียวไงตอนดู Minecraft คนอื่นเล่นอะ ถ้าใครผมเล่นกากเล่นห่วยหน่อยก็ต้องขอโทษนะ คือผมไม่รู้เรื่องจริงเกมนี้ เดี๋ยวผมหา YouTube ดูกันเอาจริงนะถ้าใครบอกว่า ผมเคยฆ่า Ender Dragon ได้ไหมซึ่งผมเล่นเกม Minecraft อะผมไม่เคยจัดการ Ender Dragon ได้เลยนะสักครั้งน่ะนอกจาก game mode ไปหนึ่งแล้วก็ไปฆ่าแค่นั้น จัดการ Ender Dragon ได้โอ้ยทำ จะเล่นไปเรื่อยแล้วกันนะถ้าผมหยุดหรือเราผมไม่พูดอะไรอะก็ว่าผมคิดเรื่องเปื่อยของผมนะ เล่นตาก็ตัดไม้ก่อน เรื่อยๆนะโอเคเจอแกะกลางทางแล้วไม่อยากฆ่าแกะเลยน่ารักดีนี่ไง ผมไปดู Minecraft ดีมาดีมีตัวเขียวๆอะผมเห็นเขาใช้ขวานเนี่ยจัดการนะเนี่ย มันแรงมากเลยเนี่ย สุดยอดเลย ขอตัวนี้ครับเพื่อพอหน่อยนะ เอ้ยผมสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปสร้างตรงนี้โอเคผมหาตรงนี้ที่สร้างบ้านแล้วผมสร้างตรงเนี้ย เอาจริงตอนเริ่มตอนเด็กอะผมสร้างบ้านยังไงเปล่าคุณอยากรู้ไหมผมสร้างไงผมทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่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 ยอย่างเงี้ย ผมสร้างที่สูงๆกว่า แล้วตัวนี้ก็ทำการอย่างนี้ นี่อย่างนี้ทางขึ้นนะ อ่ะแค่นี้ผมสร้างบ้านอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าผมชอบไม่สร้างบ้านต่ำๆผมกลัว monster นะนิดนึง เดี๋ยว damage มาก โอ๊ย damage จาก เดี๋ยวขวามานี่ เอ้ยยังนี่อะไรอ่ะ อ๋อมีที่บอกด้วย เพิ่งรู้ทีนึง เดี๋ยวนะ อาจริงเกม Minecraft น่าเป็นเกมแรกผมเล่นเลยมั้งในช่องผมอะ อ่ะนี่วางอย่างนี้ วางไว้นี่ ตอนนี้ผมเล่น Roblox นะผมจะหาเกม Roblox มาเล่นใหม่ๆเนาะแต่นี่หาไม่เจอแล้วก็ Roblox เนี่ยผมเล่นเกม Mad City อยู่คนเล่น Mad City เนี่ยผมขอถามหน่อยมีใครเจอ bug เหมือนผมไหมผมเล่นเกม Mad City จ้ะผมโคตรปวดหัวเลยไม่เจอ bug นู่น bug นี่ เขาเพิ่งอัปเดตก็ต้องมี bug เยอะแล้วเนาะก็ไม่ต้องไปเถียงหรอก เดี๋ยวผมหาบล็อกนี้ ถ้าเกมมันกระตุกหรืออะไรขอโทษนะคอมผมไม่ค่อยแรงอะไร อีกระดาษเล่น Minecraft เนี่ยยังไม่แรงพอเลยโถ่ อ่ะจริงผมจับวางไม่พอเนี่ย โอเคผมขอตัดค่าไปตั้งอันนี้เสร็จแล้วกันนะโอเคประมาณเนี่ยผมว่าองศาผิดเปล่า ผมน่าทำองศาผิดแน่นอนเลยอะถ้าเกิดผมวัดองศาเป็นเอาแค่เนี้ย เนี่ยใครสร้างบ้านเขาผมแบบใครหาว่าเอ้ยทำไมสร้างบ้านอ่อนจังเลยก็ผมทำได้แค่เนี้ยผมไม่เล่นมานานอะ Minecraft อะ นี่ว่าผมเป็นเด็กน้อยอยู่อะแต่แค่เนี้ยเนี่ยก็พอใจแล้วผมอะเดี๋ยวไปตัดไม้ไปนึงนะ โอเคตัดเสร็จแล้วโอเค รู้สึกปุ่มผมไม่เข้าจะมีปัญหาแล้วผมจำปุ่มไม่ได้แล้วว่าปุ่มมันเล่นยังไงนะกดวิ่งก็กดตัวนี้วิ่งนะเขาจริงมันมีกดตัวอันนี้วิ่งอยู่อะแต่ปุ่มมันพังอะโอ้ต้องกดย้ำๆอย่างเงี้ย เนี่ยแบบอย่างเงี้ยต้องกดวิ่งย้ำๆอะเขายังมีปุ่มวิ่งนะผมจำได้อยู่ มันพังแล้วเอาจริงคีย์บอร์ดผมก็ไม่ได้ ไมค์ผมยังไม่ซื้อเลย เอาจริงผมไม่อยากเถียงตัวอยากโมโหตัวเองเฉย นี่ไง ผมว่างองศาผิดเปล่าผมวางองศาเซตนี้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย มันกดดูอวตารกดปุ่มไหนวะกดอวตารตัวเองอะแบบอย่าดูหน้าอวตารผมอะมันกดตรงไหนวะผมหาไอ้ที่ผมแบบไม่อัดนานผมหาอวตารตัวเองอยู่ไง หาอวตารสาว 2D อยู่ เอาจริงผมชอบสาว 2D เฉยความเป็นจริงนะ แล้วผมจะบอกรายละเอียดตัวเองทำไมเนี่ย <laughs> แหละ ถ้าใครอยากแนะนำอะไรก็พูดได้นะ แนะนำผมเล่นแบบไหนก็ได้นะครับผมครับแต่เอาจริงผมจะมาดู YouTube ก่อนไงเพราะ YouTube เนี่ยผมจะไปหาว่าเขาสร้างยังไงหรือทำอย่างนี้ยังไง ถ้าให้ผมแบบไปแบบเป็น pro player แบบไปฟาร์มนั่นเนี่ยผมไม่ไหวอะ แบบฟาร์มอันเนี้ยมันมีที่ฟาร์มแบบ creeper นู่นนั่นตั้งหอคอยอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลย โคตรลำบากบอกเลย อ่ะนี้ เนี่ยคือคนผมว่าคุณคนเล่น Minecraft ครั้งแรกคุณต้องสร้างแบบเนี้ยเหมือนผมเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยจะมืดแล้วเดี๋ยวต้องตั้งเตียงแล้วเตียงผมไปหาดอกไม้ดึงมานี่อันนี้ตั้งเตียงได้ ตั้งเตียงมันคราฟอย่างนี้ปะวะ จำได้เล็กน้อยนะผมจำได้เล็กน้อยเอาเนี่ยประหยัดประหยัดก่อนนี่ได้เตียงแล้ว เอาจริงครับ Minecraft ผมเล่นในไหนหรอผมเล่นในโทรศัพท์นะ แต่ตอนนี้โทรศัพท์พังไงก็เลยไม่ค่อยมีนี่ผมชอบเตียงสีฟ้านะผมชอบสองสีนะผมมีอธิบายผมชอบสองสีนะสีฟ้ากับสีม่วงผมชอบดี นี่ แล้วก็ตั้งอย่างนี้ โอ้โหมันมืดแล้วอะ แบบ พอบล็อกบล็อกตั้งบล็อก นี่ อย่างนี้ เอาบล็อกหมดแล้ว โอ้ยเจ็บ ต้องแล้วก็ถ้าไมค์มันช็อตเนี่ยขอโทษนะผมพยายามไม่พูดดังนะถ้าพูดดังเนี่ยเดี๋ยวแบบ ขี้หูคุณจะแตกได้ผมนะ ไอ้ก็อยากพูดดังแบบตะโกนวายๆเลยแต่กลัวไม่ได้เดี๋ยวมันช็อตผมพยายามตั้งค่าไมค์ที่ตัวเองที่แบบมันห่างอยู่ไง โอเคนอนแล้วกันนะ โอเค นอนวันหนึ่งละ โอเค อันนี้ผมจะกดเลข0ทำไมเนี่ยนี่ตัวเนี้ยอีกอย่างนึงผมไปเจอเหมืองด้วยเหมืองนี่หู แม่งใหญ่นะเนี่ย เกี่ยวตก ถ้าผมตัดมันมาเนี่ยผมไม่อยากคลิปมันยาวนะไม่เพราะอะไรหรอกเดี๋ยวคนจะเบื่อไงฟังผมพูดไปอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย ถ้าคลิปมันเบื่อก็ต้องขอโทษนะผมมีแค่นี้จริงคลิปผมไม่มีอะไรแบบวิเศษอะไรมากแต่ก็ถ้าใครดูก็ผมก็ขอบคุณมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแค่นี้พอแล้วผมก็กำลังใจผมแล้วหรือกด dislike ช่องผมได้ผมมันก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันนะทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมจะฝึกพูดตอนเปิดคลิปกันนะถ้าผมฝึกก่อนนะ เพราะตอนผมเปิดกล้องอะไรเนี่ยเอาจริงผมไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ตอนผมเข้าสังคมเนี่ยผมแบบมีคนหาว่าผมพูดนู่นนี่เละๆนู่นนั่นนี่แล้วผมก็เป็นคนที่โดนแกล้งบ่อยมากเลยนะ ถึงเมื่อก่อนเนี่ยถึงจะโดนแกล้งเนี่ยผมไม่เคยแกล้งคนนึงกลับด้วยนะเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังกันนะ ผมจะพูดด้วยแล้วก็บ่นไปด้วยคือเล่าประวัติชีวิตตัวเองว่าผมก็เคยโดนแกล้งแล้วผมก็เคยไปแกล้งเขาก่อนนะผมก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ถามว่าคนที่แกล้งเนี่ยรู้สึกไงตอนผมโดนแกล้งผมก็รู้สึกแย่ผมก็เลยไปแกล้งเขานะ เดี๋ยวพูดตอนเนี้ย แต่ตอนผมไปแกล้งเขาเนี่ยผมรู้สึกดี ตอนผมแกล้งคนอื่นแต่ความจริงแล้วตอนผมกลับไปย้อนตัวเองเนี่ยกลับแบบ รู้สึกแย่กับตัวเองอะแบบ ด้วยคำตอบอยากที่ผมไปดู YouTube มาเนี่ยเขานู่นนั่นสอนนู่นนั่นนี่มันทำให้ผมรู้สึกแย่ มันก็เลยเป็นแบบนี้ นะ โอ้เพลงเศร้าๆมากเอาจริงตอนที่ผมพูดเนี่ยคุณได้ยินผมเปล่า อันนี้ผมก็ถ้าผมถามหลายครั้งในพวกช่องอะว่าเอ้ยผมพูดไปเนี่ยคุณได้ยินผมไหมอันนี้ผมต้องถามเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ย เพราะผมตอนผมฟังคลิปตัวเองอะผมได้ยินเสียงบ่อยมากนะคือแบบได้ยินมากบ่อยเลยอะตอนผมดูคลิปของตัวเองอะ แต่ตอนผมไปลง YouTube เนี่ยผมกลับไปดู YouTube ของตัวเองอะกลับไม่มีเสียงขึ้นบางทีก็มีบางทีก็มีน้อย ไม่รู้ว่าหูฟังผมเละเปล่า แล้วผมจะคราฟอันนี้ก่อนนะ คราฟกล่องอย่างนี้ จำโทรศัพท์ได้ว่าโทรศัพท์เนี่ยมันคราฟกล่องนี้ ส่วนถ้าผมพูดอะไรเละๆหรือพูดแบบว่าเฮ้ยเองพูดอะไรวะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยอันต้องผมก็ขอพูดคำนี้ว่าผมพูดแบบตามผมพูดหรือว่าแค่ผมพูดขัดๆเนี่ยผมพูดคำว่าเอ้ยผมจะคาบของนู่นนั่นนี่นะแล้วผมเผลอไปพูดคำว่า ผมเผลอแบบไปคาบของเนี่ยเดี๋ยวผมพูดอย่างเงี้ยคือผมพูดเละๆแล้วตอนนี้คือแบบ รีบพูดมากอะกันนะ เพราะเขาเนี่ยผมจะพูดแล้วก็คลิปด้วยผมจะพูดอะไรต่อ ก็จะเล่นมุกหน่อยแหละ เดี๋ยวนะผมจะคราฟอะไรวะเนี่ยผมลืมแล้ว แป๊บนึงนะโอเคผมขอขยายบ้านให้เสร็จก่อนนะผมขอตัดข้ามไปช่วงผมสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะโอเคผมกำลังทำกระจกเนาะเชื่อไหมผมชอบเล่นไหมครับผมทำกระจกแบบนี้นะมันประหยัดพื้นที่ดี อย่างเงี้ย ทำแบบนี้เนี่ยกระจกนี้มันประหยัดพื้นที่ดี นี่เปิบ เรียบร้อยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาสร้างบ้านให้ดูเฉยแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวก็จะไปคลิปต่อไปของคนหาขุดเหมืองนู่นนี่นั่นนะ ทำไปเรื่อยๆแหละ เอาจริงผมแค่ขอให้คนดูอะดูคลิปนี้พอแค่เนี้ย อ่ะนี่ไง นี่ครับ อ่ะ อย่าพื้นที่แบบพื้นที่ออกละ เอานี่ เนื้อของขนแกะ ไม่ครับมีอะไรอัปเดตยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีอะไรมั่ง เดี๋ยวต้องหา YouTube แล้วแบบกดเข้าไปดูนู่นนี่แล้วเขาผมต้องศึกษา Minecraft ให้เพิ่มกว่านี้ดีเล็กน้อยอะเล็กน้อย ผมทำอันนี้ เนื้อกระต่ายโอเค นอน นอนแป๊บนึง โอเค อันนี้ผมตื่นนั่นโอเคได้เนื้อแล้ว เมื่อกี้เสียงเกมไหมครับมันก็ชอบไม่ชอบมั่ง ถ้าผมพูดเบาไปเดี๋ยวขอโทษนะ เดี๋ยวนะนี่ทำอย่างนี้ เอาจริงนะถ้าใครคลิปผมนะถ้ามีคนมาด่าผมหรือในใต้คอมเมนต์อ่ะคือด่าได้นะครับผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าสมมติไปด่าครอบครัวผมผมไม่ชอบนะด่าตัวผมได้แต่อย่าไปด่าคนอื่นที่ผมรู้จักครับผมไม่ชอบ แล้วก็ผมจะเล่าเล็กน้อยตรงว่าตอนผมเล่นแม่ค้ากับรุ่นพี่อ่ะ รุ่นพี่ชอบแกล้งผมนั่นเลยนะผมก็ไม่นึกถึงเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ผมอายุจะ6 ขวบอะตอนผมจะเป็นตอนนั้นอะน่าจะเป็นเด็กกระโปรงที่ผมแบบเด็กร้านเกมอะ ผมไปนู่นนั่นเนี่ย ผมชอบไปคุยกับป้านั่นนี่แล้วรุ่นพี่อะน่าจะป.6 กันอะมาชอบมาแกล้งผมนั่นอะบอกว่าเฮ้ย นายอะนั่งตรงนู้นนู่นนู่นไปนั่งตรงที่ไกลๆกันเนี่ยเหมือนกับเขากี่ที่หน้าผมอะ ดังนั้นเนี่ยผมก็แบบไปนั่งที่นั่นเนาะตอนผมไปนั่งเนี่ยเขาก็เดินตามผมอีกบอกว่าเอ้ยเอ็งไม่ต้องนั่งแล้วไปนั่งตรงนู้นไป คือแบบเหมือนกวนตีนผมอะ ผมโคตรจำได้อย่างดีเลย ร้านเกมแถวนู่นอะหน้าเซเว่นผมอะ นานแล้วล่ะเดี๋ยวนะ ช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นเด็กก็เลยจำล่วงไม่ได้ สมองก็เลยแบบลบเลือนยังไงว่าตอนนั้นผมทำอะไรไป ตอนนั้นผมโคตรติดเกมเลยในเกม Minecraft เนี่ยผมโคตรติดมากเลยเกมเนี่ย ผมต้องพยายามแบบ โอ้คนทำอย่างนี้มันถูกต้องเปล่าตอนนั้นผมเป็นเด็กใช่ป่ะผมแบบมีพี่รุ่นพี่นั่งอยู่คนเนี่ยผมไปขอตังค์รุ่นพี่เขาอะคิดเอากัน ใครไม่รู้จักอะผมไปขอตังค์เขาหมดอะเพื่อจะเล่น Minecraft หรือขอต่อเวลาเพิ่ม แต่พี่เขาแบบนั่งเงียบไม่ตอบอะไรพี่ตอนนั้นพี่น่าจะเล่นเกม Trend Runner มั้ง นั่น Trend Runner เป็นเกมแบบ โอ้ยการกินโคตรเสียงดังเลย Trend Runner เป็นเกมที่วิ่งเร็วนะเป็นเกมแบบแข่งขันอะผมไม่รู้เกม Trend Runner เป็นยังไงนะแต่ว่าพอรู้บ้างว่ามันเล่นแข่งขันกัน ผมเคยไปคุยกับรุ่นพี่อะรุ่นพี่นั่งเฉยแบบไม่ตอบอะไรผมอะผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่กดเริ่มเกมอะพี่นั่งเงียบๆไม่ตอบพูดอะไรผมเลย ผมก็ตอนโตมาเนี่ยผมก็รู้สึกอายนะว่า แบบพี่ไม่ตอบกับผมผมแบบเป็นเด็กกอบเบาะ เฮ้ยพี่กดเริ่มเกมดิพี่กดเริ่มเกมดิพี่ผมก็แบบ <laughs> ตลกกันตอนนั้น อ่ะ ตองตื่นแล้วนี่ก็ตื่นแล้วโอเค ต่อไปเขาขุดเหมืองที่หน้านี่นะพบผมพบ ตั้งเก้าอี้ก่อนโอเคเก็บของกันแป๊บนึง เอาจริงเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าเพิ่มนะ ตอนนี้คลิปนี้ผมก็ขอไปก่อนนะเอาจริงต่อมาผมจะจบคลิปเนี่ยผมอยากจบคลิปแบบป่ะขยับอวตารตัวแบบให้เห็นหน้าอวตารผมอะแต่ตอนนี้ผมทำไม่ได้เพราะว่าอะไรหรอไม่ใช่ปุ่มพังนะทำไม่เป็นมันปุ่มไหนผมลืมแล้วเล่นมาครับไม่นานแล้วเนี่ย ครับไม่ครับนี่ผมไม่ได้นานแล้วแล้วผมเนี่ย อยากรู้ว่าผมติดภาพกูเปล่าตอนผมเล่นผมซื้อไม้ค้ำแท้นะอันนี้ผมซื้อแท้นะเนี่ย ผมไม่รู้ไอ้ปุ่มด้านหลังอะไม่ดิไอ้ผ้าคลุมด้านหลังผมอะผมมีผ้าคลุมด้านหลังนะไม่รู้ผ้าคลุมอะไรอะด้านหลังผมมันมีจริงนะแต่ว่าเอาให้ดูไม่ได้เพราะว่า ผมไม่รู้ปุ่มไหนใครช่วยคอมเมนต์ด้วยว่ามันกดตัวไหนแบบมองหน้าจอหน้าตัวละครอะผมจำไม่ได้แล้วว่าหรือผมต้องหา YouTube เองวะ เอาว่าผมหา YouTube เองกันโอเคนะผมก็ขอจบไว้ตรงนี้นะอันนี้คลิปแรกเลยนะครับนะคลิปที่1นะผมอยากเรียกว่า part ด้วยแต่ว่าคนเรียก part 1 part 2 part 3แต่ผมไม่เรียก part นะเพราะผมไม่รู้กลับมาเล่นตอนไหนแต่ผมจบคลิปนี้ไปอ่ะพรุ่งนี้ผมอัดเกมนี้ต่อแน่ตัว Roblox เนี่ยผมกำลังฟาร์มอันนี้นะ แมจิตี้นะแมจิตี้ผมเกือบจะพูดว่า Jailbreak แล้วตอนนี้ <laughs> แยกกันเลย ก็แต่แบบนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะเป็นกำลังใจผมด้วยหรือใครจะกด dislike ผมอ่ะก็ไม่ว่าอะไรผมอ่ะกดไลค์กด dislike ก็เป็นกำลังใจผมทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเป็นกำลังใจผมจริงก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะว่าสนุกไม่สนุกเนาะก็สำหรับนี้ก็มีแค่นี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมเดี๋ยวต้องหาดูมันครับเพิ่มแล้วจบคลิปนี้ไป ไปแล้ว